คิดฮอดครูเด คิดฮอดครูเด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการอ่านผันวรรณยุกต์คำควบกล้ำลอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รับผิดชอบโดยคุณครู Monrudee Juljantharungsee จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายการผันวรรณยุกต์คำควบกล้ำลอได้ 2. นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์คำควบกล้ำลอได้ 3. นักเรียนสามารถแยกคำควบกล้ำรอตามอักษรสามหมู่ได้
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านผันวรรณยุกต์คำควบกล้ำรอลิงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันได้นั้น เด็กๆต้องรู้ก่อนว่าคำควบกล้ำรอลิงนั้นคืออะไรนะคะ เรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ อักษรควบรอลิงคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวควบกัน โดยพยัญชนะตัวที่สองเป็นลอลิงผสมด้วยสระเดียวกัน พยัญชนะที่ใช้ลอลิงในการควบกล้ำนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัว นั่นก็คือกลอขอลอคอลอขอลอพอลอและปรอนะคะ มีแค่ 6 ตัวนะ การอ่านออกเสียงอักษรควบรอนั้นต้องอ่านพยัญชนะต้นทั้งสองตัวไปพร้อมกันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของงานที่ teacher มอบหมายให้นักเรียนทำกันไปนะคะ ส่วนมากทำกันได้ถูกต้องหมดเลยค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ จากที่ teacher ได้ให้อ่านบทความนี้ไปนะคะ ก็จะมีคำว่า เกือกกลั้ว เสือโคร่ง แล้วก็อะไรเอ่ย เพลียงพล้ำ แล้วก็ กลืนก่ำคาไคลนี่หมดเลยนะคะ เป่าปีด้วย แล้วก็ตามด้วย ปล่อยประนะคะ จากนั้นก็เจอคำว่า โคลงเคลง แล้วก็ตามด้วยเพลง แล้วก็พลิกแพง คางแคง แล้วก็กลาง แล้วก็คลอง แล้วก็ขลุงขลังนะคะ เด็กๆส่วนมากจะทำถูกกันหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของการอ่านผันวรรณยุกต์กันเลยค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันในวันนี้นะคะ teacher ก็มีเกมมาให้เด็กๆได้จัดกลุ่มคำกันนะคะโดย teacher มีคำที่ teacher กำหนดมาให้ก็มีคำว่าคลำกลายพลังปลิวโผล่แผล โขลงคล้ายแกลวคลอขลังพลาด มีด้วยกันทั้งหมด12คำนะคะให้เด็กๆแบ่งแยกออกมาว่าแต่ละคำนั้นอยู่ในอักษรใดบ้างนะคะก็จะมีอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำวิธีการสังเกตนะคะให้สังเกตที่พยัญชนะตัวแรกนะคะเด็กๆมาดูกันที่คำแรกค่ะคำแรกคือคำว่าคลำมีคอควายเป็นพยัญชนะต้นคืออักษรต่ำนะคะคลายกอไก่อักษรกลาง ครั้งพอพานอยู่ในอักษรต่ำปริ้วปอปาอักษรกลางโพอักษรสูงแผล อักษรสูงโขลงอักษรสูงคล้ายอักษรต่ำแก้วอักษรกลางคลออักษรต่ำขลังอักษรสูงพาดอักษรต่ำนั่นเองค่ะ วิธีการผันวรรณยุกต์นะคะก็ไม่ยากเช่นเดียวกันให้เด็กๆสังเกตพยัญชนะตัวแรกนะคะ เด็กๆสังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นกร ปร ขร ขร คร คร ที่ teacher ขีดมาให้เด็กๆเห็นมันจะมีแค่พยัญชนะต้นที่ควบกล้ำกับรอลิงมีเพียงแค่6ตัวเท่านั้นถูกไหมคะก็มีกรปรผรขรครและครนั่นเองค่ะ เด็กๆจำให้แม่นนะคะ ต่อมานะคะเราจะเข้าสู่ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์กันค่ะการอ่านผันวรรณยุกต์คำที่มีอักษรควบกล้ำลอนะคะพยัญชนะที่ใช้ลอลิงควบกล้ำมีด้วยกัน6ตัวได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายผอผึ้งพอพานและปอปานะคะมีแค่6ตัวนะเด็กๆพยัญชนะเหล่านี้นะคะอยู่ในอักษรที่แตกต่างกัน การผันวรรณยุกต์จึงผันต่างกันนะคะเพราะอะไรเพราะว่า กอไก่กับปอปาอยู่ในอักษรกลาง ขอไข่ผอผึ้งอยู่ในอักษรสูงและคอควายกับพอพานอยู่ในอักษรต่ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางกันก่อนค่ะที่เป็นคำควบกล้ำลอลิงนะคะ รอลิงบวกด้วยอักษรกลางอักษรกลางก็คือคำที่มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้นปอปลาเป็นพยัญชนะต้น รวมกับอักษรควบกล้ำก็จะเป็นกรอและปรอนะคะลอลิงควบกับอักษรกลางจะผันวรรณยุกต์อย่างอักษรกลางก็คือผันได้ครบ5เสียงรูปมีรูปวรรณยุกต์4รูปตรงตามเสียงได้แก่ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์นะ เสียงเอกรูปเป็นเอก เสียงโทรูปเป็นโท เสียงตีรูปเป็นตี เสียงจัตวา รูปเป็นจัตวานะคะ เรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์กันเลยค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ คำว่า กลุ่ม จะผันได้5เสียงเลย กลุ่ม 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 คำที่2แปลง จะผันได้เป็น แปลง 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 อย่าลืมนะคะ อักษรกลางผันได้5เสียง คำที่ควบกล้ำด้วยรอริงมี2ตัวก็คือกรอและปรอนะคะ ต่อมาเรามาดูกันในอักษรสูงกันบ้างค่ะ อักษรสูงนะคะ รอริงบวกกับอักษรสูงที่เป็นขอไข่กับผอผึ้งจะได้เป็นขอรอหรือผอรอนะคะลอลิงควบกับอักษรสูงจะผันวรรณยุกต์อย่างอักษรสูงก็คือผันได้3เสียง มีรูปวรรณยุกต์2รูปตรงตามเสียงได้แก่ เสียงเอกรูปวรรณยุกต์เป็นเอก เสียงโท รูปวรรณยุกต์โท เสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์กันค่ะ สังเกตนะ อักษรสูงผันได้3เสียงคือเสียงเอก เสียงโทและเสียงจัตวา เสียงเอกรูปเป็นเอก เสียงโทรูปเป็นโท เสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ด้านบนนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่าคุย คุย คุย ขุย แผลง แผลงนะคะ ก็จะเป็นแผลง แพร่ง แผลง แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อักษรสูงผันได้3เสียง เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เสียงเอกรูป เอก เสียงโทรูป โท เสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาอักษรต่ำกันบ้างค่ะ ลอลิงบวกกับอักษรต่ำ อักษรต่ำมีพยัญชนะ2ตัวเหมือนกันก็คือคอควายกับพอพาน ก็คือคอรอกับพอรอนั่นเองค่ะ เมื่อรอลิงควบกล้ำกับอักษรต่ำจะผันวรรณยุกต์อย่างอักษรต่ำเลยก็คือผันได้3เสียง รูปวรรณยุกต์2รูป อย่าลืมนะคะ อักษรต่ำรูปและเสียงไม่ตรงกันนะ โดยที่เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงโท ใช้รูปเอก เสียงตรีใช้รูปโทนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำที่ควบกล้ำด้วยลอลิงกันค่ะ คล่อง ตัวอย่างคำนะคะคล่องจะผันได้เป็นคลองคล่องคล้อง พลายจะผันได้เป็นพลายพลายพลายแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอักษรต่ำผันได้3เสียงเสียงสามัญเสียงสามัญนะไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงโท รูปเป็นเอกเสียงตรีรูปเป็นโท แบบนี้นะคะ เอาละค่ะเราลองมาค้นหาคำผิดกันบ้างค่ะ ในข้อนี้ในชุดนี้นะคะในกิจกรรมนี้นะให้เด็กๆสังเกตคำที่ teacher กำหนดมาให้ดูสิว่าคำไหนผิดบ้างนะ คำตอบก็คือคำนี้เลยเพราะอะไรเพราะว่าขอไข่อยู่ในอักษรสูงอักษรสูงไม่มีรูปตรีในการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือ ข้อโขลนตัวนี้เหมือนกันนะคะเพราะอะไรเพราะว่าขอไข่อักษรสูงไม่มีรูปจัตวาเหมือนกันค่ะ ต่อมาคือคำว่าเขาคำนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าพอพานอยู่ในอักษรต่ำอักษรต่ำผันรูปและเสียงไม่ตรงกันเสียงตรีก็จริงแต่รูปต้องเป็นรูปโทนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถึงผิดนะต่อมาคำว่าแคล้วนะคะ แคล้วก็เหมือนกันเสียงต้องเป็นเสียงตรีก็จริงแต่รูปต้องเป็นรูปโทนะคะ ต่อมานะคะเรามาฝึกผันวรรณยุกต์กันค่ะ กัวจะผันได้เป็น ยังไงเอ่ย กัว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 แบบนี้นะคะ ขลังก็จะเป็น ขลังคลั่งขลัง ใครก็จะผันได้เป็น ใครใครใครอย่างนี้นะคะเด็กๆมาต่อกันนะคะ ขลุงจะผันได้เป็น ขลุงคลุ่งขลุง พลอยจะผันได้เป็น พลอยพลอยพลอย ปรงจะผันได้เป็นปรงปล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 งแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะคำที่ อยู่ในอักษรควบกล้ำรอนั้นมีพยัญชนะต้นได้แค่6ตัวนะคะอย่าลืมนะ6ตัวนะจำให้แม่นนะคะ ต่อมาเรามาบอกเสียงวรรณยุกต์กันบ้างค่ะ ข้อที่1คำว่าคล้องตัวนี้ มีเสียงวรรณยุกต์เป็นอะไรคะ รูปเป็นโทอยู่ในอักษรต่ำรูปเป็นโทเสียงต้องเป็นเสียงตรีนั่นเองค่ะ จะผันได้เป็น คลองคล่องคล้องแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะ โคลน กอไก่อยู่ในอักษรกลางผันได้ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยจะผันได้5เสียงก็คือเสียงสามัญนั่นเองค่ะ จะผันได้เป็น กลนกล่นกล้นกล้นกลนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะข้อที่3นะ ขรึงขอไข่อยู่ในอักษรสูงผันได้3เสียง ไม่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ในเสียงจัตวานะคะลักษณะการผันก็จะผันได้อย่างนี้เลย ครึงครึ่งขรึงแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อที่4ค่ะ โผล่นะคะ พอพึ่งอยู่ในอักษรสูงรูปเป็นเอกเสียงก็ต้องเป็นเสียงเอกนั่นเองค่ะลักษณะการผันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ โผล่โผล่โผล่แบบนี้นะคะ มาต่อกันข้อที่5ค่ะ พลั้งนะคะพอพานอยู่ในอักษรต่ำรูปเป็นโทเสียงก็ต้องเป็นเสียงตรี ลักษณะการผันค่ะ พลังพรั่งพลั้งนะคะ ต่อมานะคะข้อที่6ค่ะเปรี่ยว ปอปลาอยู่ในอักษรกลางรูปเป็นเอกเสียงก็ต้องเป็นเสียง เอกนั่นเองค่ะลักษณะการผันนะคะ เปรียวเปรี่ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี่ยวแบบนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรานะคะก็คือช่วงสรุปความรู้นะคะ จากที่เราเรียนกันมาในวันนี้นะคะ teacher จะมาสรุปความรู้ให้นักเรียนเข้าใจกันอีกหนึ่งครั้งนะคะการผันวรรณยุกต์คำที่มีอักษรควบกล้ำรอนะคะอักษรควบกล้ำรอเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นด้วยกันทั้งหมด6ตัวนั่นก็คือกรปร ขร ผร พรและครนะคะโดยแบ่งออกเป็นอักษร3หมู่ดังนี้นะคะกรเนี่ย จะอยู่ในอักษรกลางปรก็อยู่ในอักษรกลางขร อยู่ในอักษรสูงขรก็อยู่ในอักษรสูงพรอยู่ในอักษรต่ำครก็อยู่ในอักษรต่ำนะคะเราจะแบ่งกันแบบนี้นะ โดยการที่เราดูพยัญชนะต้นตัวแรกว่าอยู่ในอักษรหมู่ใดนะคะ อักษรกลาง ผ่านได้5เสียงมีรูปวรรณยุกต์4รูป ตรงตามเสียงและก็ตรงตามรูปเลยนะคะต่อมาอักษรสูงค่ะอักษรสูงผ่านได้3เสียง มีรูปวรรณยุกต์2รูปโดยที่3เสียงนั้นก็จะมีเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวานะคะโดยใช้รูปวรรณยุกต์เพียงแค่2รูปก็คือรูปเอกและรูปโทค่ะ ต่อมานะคะอักษรต่ำอักษรต่ำผันได้3เสียงมีเสียงสามัญเสียงโทและเสียงตรีรูปและเสียงไม่ตรงกันนะคะอักษรต่ำ มีรูปวรรณยุกต์2รูปก็คือรูปเอกและรูปโทโดยที่สามัญรูปสามัญโทรูปเอกตรีรูปโทนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมให้เด็กๆทำกันแล้วนะคะกิจกรรมวันนี้ teacher จะให้ทำอะไรนั้นเด็กๆไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือให้นักเรียนอ่านบทร้อยกองแล้วนำคำที่มีอักษรควบรอจากบทร้อยกองมาจัดกลุ่มตามหมู่อักษรนะคะไปดูกันค่ะ บทร้อยกองของเรานะคะ คลาใครไกลพลับพลาต้องคาดคลาด้วยขาเขากบเกลื่อนจนเกลี้ยงเกาให้คุกเขากับปลอมแปลงปลุกปลอมอย่าผีผลามปลดปล่อยกล้าม ดูกล้องแกล้ง ไก่เกีย คายคางแคงไม่เปลี่ยนแปลงแผงเผลอไผ สังเกตไหมคะว่าบทร้อยกองนี้จะควบกล้ำด้วยรอริงทั้งหมดเลยนะคะแต่วิธีการก็คือให้นักเรียน สังเกตนะคะว่าคำใดบ้างที่อยู่ในอักษรใดนะตัวอย่างเช่น teacher จะให้แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะคะตัวอย่างนะเช่นคำว่าคลาใคร ตัวนี้คลาใคร สังเกตไหมว่าพยัญชนะต้นตัวแรกคือคอควายทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นสองอันนี้อยู่ในคำไหนเอ่ยอยู่ในอักษรไหนเอ่ยอยู่ในอักษรต่ำหนูก็เขียนอยู่ในอักษรต่ำนะคะ ต่อมาไกล ไกลคำนี้นะคะไกลกอไก่อยู่ในอักษรกลางหนูก็ไปเขียนในอักษรกลางนะคะ ต่อมาพระคราพอพาน นำหน้าทั้งคู่เลยพอพาน นั่นแปลว่าพอพานอยู่ในอักษรอะไรอักษรต่ำหนูก็ไปเขียนในอักษรต่ำนะคะ โอเคไหม ไปเขียนที่ไหนล่ะไปดูกันค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านบทร้อยกองเสร็จแล้วนะคะก็นำคำตอบที่ตัวเองได้มากรอกลงในโหล3ใบนี้นะคะ วิธีการก็คือเมื่อกี้นี้ที่เชออ่านให้ดูแล้วก็จะมีอักษรกลางจะมีคำว่า คำแรกคือ คลาใครก็อยู่ในอักษรต่ำถูกไหมคะก็เขียนลงในอักษรต่ำนะคำที่สองคำว่าไกล ก็อยู่ในอักษรกลางส่วนพระพาก็อยู่ในอักษรต่ำแบบนี้นะคะสำหรับใครที่มีปรินเตอร์นักเรียนสามารถปริ้นแผ่นนี้ออกมาได้เลยนะคะแล้วก็ทำลงมาในนี้ได้เลยแต่สำหรับใครที่ไม่มีปรินเตอร์ เด็กๆทำลงสมุดภาษาไทยนะคะเดี๋ยว teacher จะเขียนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูกันนะคะ ไปดูกันค่ะ สำหรับงานนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปริ้นให้เขียนตามแบบฟอร์ม teacher ก็คือตัวครึ่งบรรทัดเหมือนเดิม เน้นลายมือตรงช่องเหมือนเดิมนะคะ ใครทำงานมาไม่เรียบร้อย teacher ขออนุญาตตีกลับนะคะ โอเคไหม สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ตั้งใจเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย